ทีนี้เมื่อพระธรรมยุตไปอยู่ เราไปสอนญาติสอนโยม ให้หูตาสว่าง เขาเกลียดคนรู้ทัน แต่ก่อนมึงเขาเท่านั้นก็สอบมึงเงินเท่านั้นบาท บ้าอะไรเขาก็เชื่อพอมีวัดเดียว ทีนี้พระป่าไปอยู่บนเขา ตอนนั้นมีพระฝรั่งไปอยู่ด้วย ท่านอาจารย์เชอรี่ ที่อยู่วัดป่าบ้านตาล เป็นเศรษฐีลูกชายเดียว พระอาจารย์ไปแคนาดาเมื่อ 4-5 ปี ไปเปิดวัดไทย ที่โตโรนโต เราก็ไปสหรัฐอเมริกา ก่อนจะมาเข้าพรรษาเนี่ย ไปที่เท็กซัส ไปอาร์คันซอ ไปแคลิฟอร์เนียไปชิคาโกไปนิวยอร์ก ไปถึงรัฐ阿拉สกา ขั้วโลกเหนือ พระไทยพระธรรมทูตไปอยู่ต่างประเทศ ไม่ใช่ไปประกาศธรรม ไปประกาศกิเลส ฝรั่งเขาเอาแก่น เขาเอาไม่ได้เอาเปลือกเอากระพี้ คนไทยศรัทธาจนหัวปักหัวปั่ม ธรรมโกยถึงได้หลอก มีศรัทธาอย่างเดียวแต่ว่าขาดปัญญา ความโง่พายึดถือ โกรธก็ยึดถือ เกลียดก็ยึดถือ รักก็ยึดถือ ชังก็ยึดถือ ถอดถอนกิเลสทุกประเภท ต้องถอดถอนด้วยปัญญา ขั้นสมาธิ ยังไม่ได้ถอดถอนกิเลสตัวใด เปรียบเสมือนศิลาทับหญ้า ถอดถอนกิเลสทุกประเภท ต้องถอดถอนด้วยปัญญา แม้แต่คำสอนเขาก็ผิด สอนว่านิพพานเป็นอัตตา เจ้าคุณประยุทธ์โต เป็นบทเรียน9ประโยค วัดเวสกวัน ไปโต้ธรรมโกยว่า นิพพานเป็นอนัตตา ตาบอดกับหูหนวกเถียงกัน คือไม่มีภาคปฏิบัติเข้าไปแทรก นิพพานังปรมังศูนย์ยัง กิเลสอาสวะสูญสิ้นออกไปจากใจ ใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้สูญไปตามสมมุติ เขาเรียกว่าเหนือสมมุติ ถ้าหากนิพพานเป็นอัตตา นิพพานก็ยังเป็นตัวกูของกู มีอุปทาน มีความยึดมั่นถือมั่น ที่แรกพุทธองค์ กำหนดลมหายใจเข้าออก ภาษาธรรมะ เขาเรียกอานาปานสติ ใจปุถุชนมันจะเขินเหมือนคลื่นวิทยุ สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอน เมื่อมีสติควบคุมจิตใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ใจประเสริฐ ใจเราฟุ้งซ่านอยู่สถานที่ต่างๆเนี่ย ทีแรกพุทธองค์กำหนดลมหายใจเข้าออก ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าอานาปานสติ บางคนก็จิตสงบเงียบลงไป บางคนก็รวมพึบลง สว่างไสวภายในจิต ทีนี้เมื่อจิตสงบ กระดูกแต่ละคนเนี่ยที่นั่งอยู่ ในประเทศไทยแลนด์ หมดจังหวัดร้อยเอ็ด กระดูกกองเท่าภูเขา เที่ยวมาเกิดมาตายอยู่ในวัฏฏะ กระดูกกองเท่าภูเขาเนี่ยแต่ละคน กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม คือตัณหาความอยาก มีวิบากสืบต่อไป วิบากคือผลของการกระทำเนี่ยทำดีบ้างทำชั่วบ้าง ชีวิตเราถึงสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอน พอไปเห็นกระดูกกองเท่าภูเขาเนี่ยขาวพองเกิดสังเวชสลดใจ น้ำตาร่วง สงสารตัวเอง ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความพัดพรากก็เป็นทุกข์ ความไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ ที่ไม่เกิด ที่ไม่แก่ ที่ไม่เก็บ ที่ไม่ตายมีไหม พุทธองค์ก็ค้นคว้าเข้าไป ญาณที่แรก เขาเรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติย้อนหลังได้ พระองค์เคยเป็นเศรษฐีกระดุมพี เคยเป็นคนยากคนจน เคยเสวยพระชาติเป็นสัตว์เดรัจฉาน นับชาติไม่ถ้วน เกิดสังเวชสลดใจ ที่ไม่เกิดมีไหม ที่ไม่แก่มีไหม ที่ไม่ตายมีไหม ก็เลยไป ทำสมาธิ ให้จิตดิ่งชัดลงไปก็เดิม ไปได้ญาณที่สอง จาตุปาตญาณ รู้จักความกำหนด จุติและเกิดของสัตว์ บรรดาพวกเราที่มานั่งอยู่ศาลา คนมีบุญก็ไปสวรรค์ ไปโลกทิพย์ คนมีบาปก็ไปลงนรก คนหมดกิเลสแล้ว ก็ไปนิพพาน บาปมีจริง บุญมีจริง นรกมีจริง สวรรค์มีจริง พรหมโลกมีจริง นิพพานมีจริง บาปแปลว่าของร้อน ร้อนที่ไหนก็ร้อนที่ใจ ใจเป็นผู้รับทั้งเหตุและผล ใจเป็นผู้รับสุขรับทุกข์ โลกแก้ปัญหาชีวิตไปแก้ที่ปลายเหตุ พอเราเป็นทุกข์มาดื่มเหล้าแก้กลุ้ม เข้าโรงบาร์แก้กลุ้ม เล่นไพ่แก้กลุ้ม มันเหมือนไฟไหม้แกลบ ร้อนเราอยู่ภายใน พระเจ้าให้แก้ที่ต้นเหตุ เราอยู่ปราสาท100 ชั้น ถ้าใจไม่สุข ก็ไม่มีอะไรสุข เราอยู่ห้องแอร์ก็ร้อน ถ้าใจไม่เย็น คนมีบุญมีชีวิตอยู่ก็เย็น ตายไปก็เย็น คนมีบาป มีชีวิตอยู่ก็ร้อน ตายไปก็ร้อน เพราะความร้อนอยู่ที่ใจ ใจเป็นผู้รับทั้งเหตุและผล ใจเป็นผู้รับสุขรับทุกข์เวลาคับแคบคับแคบที่ใจ เวลาสุขทุกข์ที่ใจ เวลาทุกข์ทุกข์ที่ใจ ทุกข์หนักๆเข้าทำไง ตายดีกว่า มันทุกข์แต่ยังไม่ตาย ขี่รถเบนซ์คันยาวๆโน่น โดดมาจากตึก5 ชั้น 6 ชั้น คนใจรั่วเก็บสมบัติไม่อยู่ คนมีธรรมภายในใจ อันไหนพอจ่ายถึงจ่าย อันไหนพอใช้ถึงใช้ ประหยัดอดออม เมื่อเราแข่งขันกับสังคม ความล่มจมจะตามมา มีสตางค์เขาก็เรียกเสียนั่นเสียนี่ พอหมดสตางค์กับบักนั่นบักนี่ เมื่อมั่งมี มากมายมิตรหมายมอง เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อหมดมั่ง มวลมิตรไม่มีมา เมื่อมอดมวย หมูหมาไม่มามอง พระอาจารย์ไปที่เท็กซัสบ้านจอร์จบุช เท็กซัสบ้านคาวบอย ต่อมาก็ไปรัฐอาร์คันซอ บ้านบิลคลินตัน เป็นประธานาธิบดีสองสมัย ฮิลลารีเป็นคนนิวยอร์ก ไปเจอช้างตัวหนึ่งเท่ากำปั้น บรรหารศิลปะอาชาไทยแลนด์ ก็เลย บรรหารเป็นนายกรัฐมนตรี บีคลินตันเป็นสมัยแรก รถประจำตำแหน่งรถกันกระสุนเขาเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ พระอาจารย์ไปดูอนุสาวรีย์จอห์นเอฟเคนเนดี แล้วก็ไปแอตแลนตา สมรักคำสิงได้เหรียญทองเหรียญแรก50 ล้าน เดี๋ยวนี้แกเป็นโรคซับจาง ไม่มีใครรู้จัก เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อมัวมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อหมดมั่ง มวลมิตรไม่มีมา เมื่อมอดมวย หมูหมาไม่มามอง เพราะเป็นโรคซับจาง อบายมุขเป็นทางแห่งความชิบหาย เล่นการพนัน เมื่อชนะย่อมก่อเวร เมื่อแพ้ย่อมเสียทรัพย์ ที่แรกทรัพย์เราชิบหาย ต่อไปก็ทรัพย์ลูกทรัพย์เมียหมด ทรัพย์พ่อตาแม่ยายหมด ทรัพย์วงศาคณาญาติหมด ใครอยากชิบหายให้เล่นเยอะเยอะพระเจ้าสอนไว้หมด พระเจ้าสอนโลกมา 2,600 กว่าปี ต่อไปพุทธศาสตร์จะเป็นศาสตร์ประจำโลก อังกฤษเป็นอันดับหนึ่ง ศาสตราจารย์นั่นศาสตราจารย์นี่ ทุ่มหนึ่งที่แฮมสเตด ไปนั่งสมาธิ พวกเราเอาเปลือกเอากระพี ธรรมโกยถึงในรอบ มีศรัทธาแต่ว่าขาดปัญญา ศรัทธาต้องเดินคู่ปัญญา พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก อุชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโน สามีกิปฏิปันโน เมื่อท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง อัญชลีกละนิโย เราจะกราบจะไหว้ก็สมควร ปุญญเขตังโลกัสสะ เมื่อท่านปฏิบัติดีท่านก็เป็นเนื้อนาบุญของพวกเรา ปุญญเขตตังโลกัสสะเป็นเขตบุญของโลกเป็นเนื้อนาบุญของโลก ถ้าท่านไปสูบยาบ้า ไปเมาแล้วขับ ฉี่เป็นสีม่วง เป็นเนื้อนาบาป เราเข้าไปส่งท่านทุกวัน ยกใส่ก้าวใส่หัว ได้มาแต่ละบาทเนี่ยอาบเหงื่อต่างน้ำ พระตกนรกมากกว่าโยม พระอาศัยชาวโลกเขาเป็นอยู่ พระต้องทำตัวเป็นผู้เลี้ยงง่าย ลักษณะการตัดสินธรรมวินัย ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ ไม่ใช่ธรรม ไม่ใช่วินัย ไม่ใช่คำสอนของศาสดา ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความประกอบทุกข์ ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย ไม่ใช่คำสอนของศาสดา ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความมักน้อย สันโดษ สันตุถีตามมีตามได้ อันนั้นเป็นธรรม เป็นวินัย เป็นคำสอนของศาสดา พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้า ก่อนที่ จะปรินิพพาน พระองค์ตั้งใคร เป็นศาสดาแทนพระองค์ ดูก่อนอานนท์ พระธรรม พระวินัย ที่ตถาคต ตรัสไว้ชอบแล้ว เป็นครูแทนเราตถาคต เมื่อเราปรินิพพานไปแล้ว ใครเคารพธรรม ใครเคารพวินัย ผู้นั้นเคารพพระศาสดา ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต ทีนี้ยังไม่จบญาณสาม ทีนี้ เมื่อได้ญาณที่สองจาตุปาตญาณ รู้จักความจำนวน จุติและเกิดของสัตว์ คนทำดีก็ไปสวรรค์ คนมีบาปก็ไปลงนรก คนหมดกิเลสแล้วก็ไปนิพพาน ทีนี้ไปญาณที่สาม อาสวัคยญาณ ทำกิเลสอาสวะ สูญสิ้นออกไปจากใจ นิพพานังปรมังสูญยัง กิเลสอาสวะสูญสิ้นออกไปจากใจ ใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้สูญไปตามสมมติ ไม่เป็นอัตตา ไม่เป็นอนัตตา เหนือสมมติเขาถึงเรียกวิมุตติ วิมุตติแปลว่าความหลุดพ้น หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ถ้านิพพานเป็นอัตตา นิพพานก็ยังเป็นตัวกูของกู ยังมีอุปทาน นับแต่พระโสดาบัน เป็นผู้แรกถึงกระแสพระนิพพาน ละสังโยชน์ใน5 ข้อ ถ้ามาเกิดดีก็เจ็ดชาติ ย่นวัฏฏะเข้ามา นับแต่พระอนาคา ถ้าจะเทียบก็เหมือนผลไม้ แก่เต็มที่ ห่ามเต็มที่ โบมก็สุก ไม่โบมก็สุก ถ้าถึงหัตอรหัตภูมิแล้ว เว้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เหนือสมมุติ เขาถึงเรียกวิมุตติ ทีนี้เล่าเรื่องไปสร้างวัดจันทบุรีต่อ ไปปรากฏทำกระต๊อบจากฟากไม้ไผ่อยู่5 ปี ทีนี้เขาก่อวอด คำว่าก่อวอดภาษาบ้านเฮา มีพระเจ้าวาดวัดบ้าน ไปกับพระอีก4 รูปเป็น5 รูป เขาได้ข่าวว่าพระไปอยู่บนเขา มาเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ตอนนั้นเด็กกำลังหัวแดง สมัยหลวงปู่ใหญ่เราไปสร้าง ผาน้ำย้อย ศาลาจากเขาคว้างระเบิด เสาขาด เสาศาลา มารไม่มี บารมีไม่เกิด คนจะมีความสุขได้ ยึดความลำบากเป็นทางเดิน พอเราไปปรากฏ ทำกระต๊อบจากฟากไม้ไผ่อยู่บนเขา เจ้าวาดเขาไปหาคือก่อนจะไปเนี่ยมันจะผ่านวัดบ้านก่อน ห่างกัน8 กิโลนะฮะ คิดดู ที่แรกนั่งสมาธิอยู่ตี 2ถ้าท่านไม่หนีจะมีเหตุ ถ้าท่านไม่หนีจะมีเหตุ บอกขึ้นมา3 ครั้ง ถ้าท่านไม่หนีจะมีเหตุ พอ ตอนเช้านี่ใครจะมาเกี่ยวข้องกับเราเนาะ สรุปแล้วพระธรรมมาเตือน ธัมโมหเวรคติธรรมจาริง พระธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธัมโมสุกินโนสุขมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ พระธรรมมาเตือนว่าจะมีเหตุ ต่อมาในเจ้าวาดมาถาม พระคุณเจ้ามาจากไหน เขาถามประโยคแรกเลย ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับพระมหานิกายว่างั้น พระอาจารย์ก็บอกตัวเองมึงอย่าขึ้นนะ ถ้าเองขึ้นเองยังไม่เป็นธรรม เขาว่าเรา พระหมาเราก็ไม่มีหางหรอก อย่าไปโกรธเขา ตั้งใจพูดด้วยความมีสติ ไม่โกรธ โอ้ พระมหานิกายกับพระธรรมยุตพระธรรมวินัยอันเดียวกัน ที่แรกหลวงปู่ชา จะไปยัตติธรรมยุตกับหลวงปู่มั่น พอไปกราบหลวงปู่มั่นปั๊บท่านชา พระมหานิกายกับพระธรรมยุต พระธรรมวินัยเป็นอันเดียวกัน หลวงปู่มั่นท่านรู้ด้วยพยาน ไม่ให้ยัตติถ้ามายัตติธรรมยุตหมด มหานิกายจะไม่มีใครเป็นแบบอย่าง ท่านก็เลยหายสงสัย สาขาท่านก็200 กว่า กระจายไปทั่วโลก ทั้งเมืองไทย อันดับสองก็คือหลวงปู่ใหญ่ศรีเรา เป็นผู้บริวารมาก ทีนี้พอเขา ท่านจะอยู่นานไหม สอนเขาอีกต่างหาก สอน แบบผู้ดี นับแต่เราบวชเข้ามา อุปัชฌาย์ก็ให้อนุศาสน์ ลุกขมูลเสนาสนา เสนาสนัง เมื่ออุปัชฌาย์อุปสมบทแล้ว ให้แสวงหาที่สงบสงัด ที่วิเวกวังเวง เพราะป่าเป็นที่สงบสงัด พระพุทธองค์ที่แรกเป็นถึงกษัตริย์ พระองค์เสด็จลงจากปราสาท หันหน้าก็สู้ทุกข์ ยึดร่มไม้เป็นชายคา ยึดป่าเป็นที่หลับนอน ถ้าพระองค์อยู่บนปราสาท ก็ตายเปล่า ไม่ได้ตรัสรู้ คนจะมีความสุขได้ ยึดความลำบากเป็นทางเดิน ฉันใด การแสวงหาโมกขธรรม ก็ฉันนั้น ทีนี้ผมไม่คิดว่าจะมาสร้างวัด มาวิเวก เพราะป่าเป็นที่สงบสงัด มาบำเพ็ญสมณธรรม วัดบ้านอาจารย์อยู่นะ บ้านคลองลิ มีบ้านห้า หลังคาเรือนตอนไปอยู่ใหม่ พอได้บิณฑบาต ไม่ตั้งใจว่าจะสร้างวัด เขามาลุก มารไม่มี บารมีไม่เกิด คนจะมีความสุขได้ ต้องผ่านพ้นพญามาร ทีนี้ต่อมาเขาก็มีสาย พอพระกลับไปแล้ว เขาก็หนังสือเล่มหนึ่งไปแจก โจมตีธรรมยุทธ์ ว่ารัชกาลที่สี่ ตั้งวงธรรมยุทธ์ขึ้นทำให้สงฆ์แตกแยกเป็นสังฆเพศอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็หนังสือมาให้ พระอาจารย์อ่าน อ่านแล้วก็ช่างเขาเถอะโยม เขาว่าเราเป็นพระหมูพระหมา พระอาจารย์ก็ไม่มีหางหรอกอย่าไปโกรธแทนพระอาจารย์ เราบอก เขาลุกใหญ่นะ ต่อมาเนี่ยมีสายมาบอก คนมาเกี่ยวข้องเราก็ประมาณ10 กว่าคน สมัยเรายังไม่ดัง เอาชนะความชั่วด้วยความดี เอาชนะความตนีด้วยการให้ ทรัพย์สมบัติเราหามาได้ เราหึง เราหวง เราห่วง เอาบุญมหาชาติมหาชาติ แปลว่าชาติสุดท้าย ที่พระองค์บำเพ็ญบารมี เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ความหมายเนี่ย ให้เราน้อมมาเป็นคติสอนใจ ให้เป็นคนใจกว้างใจขวาง เหมือนพระเวสสันดร เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนใจกว้างก็เปรียบเหมือนต้นไม้ใกล้ทาง ใครไปก็ไปพักร่มเงา บริวารมาเพราะน้ำใจมี บริวารหนีเพราะน้ำใจลด บริวารหมดเพราะน้ำใจแห้ง คนใจกว้างเนี่ยเปรียบเหมือนต้นไม้ใกล้ทาง ใครไปก็ไปพักร่มเงา การทานเนี่ยคือการเสียสละ เราทำนาเนี่ย นาไม่ได้เอาข้าวจากเรานะ คันนาเนี่ยมันสี่เหลี่ยม ถ้าเราเปิดปั๊บเนี่ยน้ำจะไหลเข้าทันที หามาได้เราก็หึง หึงแล้วก็หวง หวงแล้วก็ห่วง คนขี้ตนีเหมือนต้นไม้อยู่กลางป่า เนี่ย เราบุญพระเวทเพื่อ น้อมมาเป็นคติสอนใจ ไม่ใช่ว่า จัวน้อยขึ้นไปเทศอยู่บนธรรมาสน์ เนี่ยน้อย เอาข้าวต้มกูมาเอาข้าวต้มกูมา มือเราก็นบไปปากก็คุยกันไปมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ย ความหมายให้คนเป็นคนใจกว้างใจขวาง เสวยพระชาติเป็นพระเวททานช้างทานม้าทานลูกทานเมีย เขาหาว่าพระองค์เป็นคนขวางโลก ทานช้างมิ่งเมืองคนนะ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล พระองค์หวังโพธิญาณในการข้างหน้า ไม่ได้เป็นคนคับแคบ ยิ่งให้เท่าไหร่จริงใจยิ่งใจกว้างใจขวางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้เราน้อมมาเป็นคติ พอต่อมาเนี่ยวันที่เท่านั้นเท่านี้ เขาจะมาคุยที่ เขาจะไม่ให้มีธรรมยุทธ์ แต่พระอาจารย์เป็นมวย เขาเป็นมวยลวดลาย เรามวยหลัก พอดีเขามาบุกถาง ประมาณสัก9 โมง เขามาตั้งทัพฉันเพล เจ้าวาด คนมาเป็นร้อยเอ้า ถางไปตรงนี้เราไม่เข้ามันกินอยู่ไม่ได้ พระลาวพระกาว สำนักเถื่อน สำนักไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่เข้ามันกินมันอยู่ไม่ได้หรอก เขาก็นึกว่ามวยบ้านนอก จะหลับตาตี ก่อนพระอาจารย์จะบวช เรียนหนังสือยุคมัธยมยุคจอมพลป.เดินจากบ้านโจทย์ ไปเข้าเสรภูมิ ขี่รถสองล้อตัวเองเดิน นี่ สมัยโบราณ รถโดยสารเงียหูดังหมุนไหม มีรถล่องเรือ ในไร่ไปพ้นท้อง บ่ทันมีรถโดยสารได้ยุคนั้น เดินแต่ม.1ฮอดม.3สมัยก่อนโรงเรียนประจำอำเภอมีแค่ม.3จบจากโรงเรียนมัธยมถึงได้บวช เป็นสามเณร อายุ 18-19 ปี ทีนี้ แมลงหวี่แมลงวันก็มาตอมเนี่ย นักเรียนหนุ่มมันรูปหล่อดิ สาวๆมาติดแต่ก่อนนะเขาไม่บังคับ โยมแม่เลยว่าลูก คนอื่นรักเราเนี่ย สู้พ่อแม่เกลียดไม่ได้นะลูกกลัวจะเรียนไม่จบ แม่เป็นห่วง ทีนี้ พอบวชแล้วเนี่ย มานึกถึงความกตัญญูกตเวที เลือดทุกหยด เป็นมรดกของพ่อของแม่ เรามีพ่อมีแม่เป็นแดนเกิด คนอื่นรักเรารักไม่บริสุทธิ์ หนึ่งเขาว่าเรารูปหล่อ เขาถึงจะรัก ถ้าเป็นผู้หญิงเขาว่าเราสวยเขาถึงจะรัก ถ้าเราขี้เหร่เขาเบียนหน้าหนี ลูกหูหนวกตาบอดขาหักแข้งหัก พ่อแม่กอดได้จูบได้ พรหมาตุมาตาปิตโร บิดามารดาเป็นพรหมของบุตร พรหมหมายถึงพรหมวิหารธรรม รักด้วยเมตตา รักระหว่างหนุ่มสาวเห็นไหม หน้าตาสวยๆ พวกดาราเดี๋ยวก็เตียงหัก เดี๋ยวก็เตียงหัก ในหน้าหนังสือพิมพ์ในทีวี มีไหมพ่อแม่ฟ้องหย่ากับลูก ไม่มี ก็ต้องว่าลูกตายไม่เสียดายเท่าลูกชั่ว เดี๋ยวนี้มันมีแต่ลอก แล้วก็ ลากพ่อแม่ไปโรงพัก ชิงสุกก่อนห่าม หากำไรก่อนซื้อม.2 ม.3 มันโหลหากัน เป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว บางคนมีชีวิตอยู่ วัดไม่เข้า พระเจ้าไม่นบ วันศีลไม่ละ วันพระไม่ถือ แล้วเจ้าดีมาจากไหน พอตายก็เอาพระไปสวด พระก็เอาสตังกูมาเอาสตังกูมา มือเราก็นบไปปากก็คุยกันไป ความหมายเนี่ย กุศลานะหมายถึงกุศล คุณงามความดี ให้สร้างตอนมีชีวิตอยู่ เมื่อเราสร้างเต็มภูมิแล้ว ไม่ต้องเอาพระไปสวดก็ไม่ตกนรก พระไปสวดเพื่อน้อมมาเป็นคติสอนใจ บ้านเราก็จะเหมือนคนนอนอยู่ในโรงเนี่ย ไม่ได้สวดให้คนเป็นฟังนะ คนไม่ได้สวดให้คนตายฟัง ฟังไม่รู้เรื่องหรอก น้อมมาเป็นคติสอนคนเป็น ให้สร้างกุศลาก่อนตายกุศลาน่ะหมายถึงกุศล คือคุณงามความดี คนเราไม่ได้มีค่าที่เนื้อที่หนังน้ำหนัก ชั่งเป็นกิโลขายไม่ได้ มีค่าที่คุณงามความดี ทำความดีไว้ลูกเป็นคนดีของลูก สร้างคุณงามความดีไว้หลานเป็นคนดีของหลาน สร้างคุณงามความดีไว้ให้บ้านให้เมือง เป็นคนดีของบ้านเมือง สร้างคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติ เป็นคนดีของชาติ เราเป็นคนไทยเป็นคนมีวาสนา มีศูนย์รวมใจ ศูนย์รวมใจก็คือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์